วันนี้นะครับ ChefTon ครับตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือครับละมุครับจังหวัดพังงาเดี๋ยววันนี้เราจะออกเรือไปหาปลานะครับผมกับไต่ออฟไต่ออฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้ปลาของแกมานานและคือร้านผมหลายร้านมากนะไม่ว่าจะเป็นเรือดูนุสลาลาโวยเนาะก็ใช้ปลาจากแกมาตลอดแกเป็นเจ้าแรกที่แบบว่าจับปลาแล้วเอาขึ้นมาทำอิคิจิเมะแบบญี่ปุ่นก็คือการรีดเลือดแบบญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ปลาญี่ปุ่นเขาทำกันชาวประมงญี่ปุ่นเขาทำกันเนี่ยแล้วทำให้ปลามันมีคุณภาพดีเนี่ยเมืองไทยก็ทำได้แล้ว ทะเลอันดามันเนี่ยเป็นทะเลเปิดใหญ่กว่าไม่เหมือนอ่าวไทยถูกไหมเพราะฉะนั้นปลาที่อยู่บ้านมันใหญ่กว่าตัวก็ใหญ่กว่าน้ำก็ลึกกว่าเพราะมันเป็นมหาสมุทรเปิดนี่เราก็ออกไปเป็นร้อยกิโลนะชั่วโมงกว่าโดยสปีดโบ๊ทนะเรือประมงที่เขาจะไปกู้รอบเนี่ยลูกน้องไต่เข้าไปก่อนมา หกเจ็ด ชั่วโมงแล้วกว่าจะถึงนะถ้าเรา หกเจ็ด ชั่วโมงถึงก็ตาย กูชั่วโมงกว่าก็จะเมาเรือตายนะครับผมไต่เขาบอกว่าอันดามันเนี่ยปลาตัวใหญ่กว่าแล้วพอน้ำมันลึกมากๆพอน้ำมันลึกแค่ข้างล่างน้ำมันเย็นพอน้ำมันเย็นเสร็จแล้วเนี่ยปลามันก็ไขมันมันก็ต้องเยอะกว่าถูกป่ะอันนี้ก็เลยเขาก็บอกว่าคุณภาพเนี่ยมันจะดีกว่า วันนี้ก็พาทีมงานละโวยมาเนาะให้เขามาเห็น ของจริงว่ามันมาเป็นยังไงเพราะสำหรับผมเนี่ยเราต้องรู้ว่าวัตถุดิบเรามาจากไหนเพื่อที่เราจะได้มีความรักและเคารพในวัตถุดิบให้มากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าอ๋อไอ้นี่ปลาดีมากเลยอยู่ที่ตลาดแล้วก็หยิบมามันไม่ใช่เราต้องรู้ว่าเนี่ย มันมีหลายอย่างนะมันจะได้ให้เรามีความ respect มีความนับถือชีวิตของคนหาปลาชาวประมง เออแล้วก็ respect ชีวิตของปลานะที่เราได้เอาชีวิตเขามามาทำอาหารแล้วก็ respect ได้แสดงความนับถือกับธรรมชาติที่ให้ของขวัญ ให้เราได้กินก็คือปลาแล้วก็สัตว์ทะเล เนาะเนี่ยพอหลังจากผมคิดว่าพอเรารู้สามข้อนี้เราก็จะ มีความเคารพในสิ่งที่เราทำมากขึ้นก็คือการทำอาหารเคารพในวัตถุดิบมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่ผมทำไมถึงอยากจะแชร์ให้ทุกคนแล้วก็ให้ให้ให้ถึงทีมงานที่เขามาด้วยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาทำ ปลาอยู่ที่ร้านเนี่ย มันไม่ใช่ทำมั่วๆนะเว้ยบอกอ๋อทำเสียก็โยนทิ้งมันไม่ใช่กว่าจะได้มามันยาก กว่าจะได้มา มันต้องใช้เขาเรียกว่าต้องจากธรรมชาติจาก คนเรือแล้วก็จากปลาด้วยอ่า นี่เขาสาวกันใหญ่เลยก็คือเกี่ยวติดแล้ว เนี่ยเอาเครื่องขึ้นแล้วกำลังยกรอบขึ้นมาเดี๋ยวดูว่ามีปลาหรือเปล่า โอเค โอ้ย อ้าว นี่ครับมาดู นี่ได้อยู่สี่ตัวนะเหลืองญี่ปุ่น นี่ครับรอบก็ใหญ่มากแล้วมีแดงจ่าด้วย
พี่ก็เลย
นี่ครับได้มาแล้วดู เหลืองญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มีแดงกาดอยู่ตัวหนึ่งโอ้โห สดมากเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วครับอิคิจิเมะมา อิคิจิเมะเนี่ยมันต้องทำทันทีมันไม่ใช่กลับมาทำที่ฝั่งนะอิคิจิเมะเนี่ยก็คือการที่ทำให้ปลาเนี่ยเป็นอัมพาตเขาจะเอาแบบว่าแท่งเหล็กอะเสียบเข้าไปตรงไขกระดูกไขสันหลังอะของปลาเพื่อทำให้เขาหยุดก็คือเป็นอัมพาตนั่นเองทุกคนก็จะบอกว่าอันนี้เป็นวิธีที่เขาเรียกว่ามีมนุษยธรรมที่สุดเพราะทำให้ปลามันแบบไม่รู้สึกเจ็บก็คือเป็นเรื่องดีด้วยดีในเรื่องคุณภาพแล้วก็ดีกับน้องปลาด้วยเพราะเขาก็จะได้ไม่เจ็บชาวญี่ปุ่น เขานิยมใช้กันมากเพราะทำให้คุณภาพปลาเขาดีมาก ครับเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะวิธีอิคิจิเมะนะครับแล้วก็ซึคิจิเมะแล้วก็ตัดเหงือกแล้วตอนนี้ก็เอามาไว้ในถังน้ำทะเลเพื่อให้เลือดเขาไหลออกให้หมดเพื่อให้เนื้อเนี่ยมันไม่มีไม่มีเลือดเข้าไปติด เสร็จแล้วเนี่ยปลาที่เราได้มาเนี่ยเหลืองอินเดีย นะอันนี้คือไล่เลือดไล่เลือดออกมาแล้วเสร็จแล้วเราต้องมาใส่ถังใส่เขาเรียกถัง Slurpee ก็คือเป็นน้ำทะเลเนาะกับน้ำแข็งเพื่อให้เขาอะอยู่ในสภาพที่สดมากที่สุดแล้วบางคนถามทำไมต้องน้ำทะเลคือน้ำจืดเนี่ยมันจะทำลายเขาเรียกว่า ทำลายตัวตัวเนื้อของปลาได้รวดเร็วเนาะก็คืออย่าโดนน้ำจืดเป็นดีที่สุด ไหนไหนใหญ่ล้วงเลย นี่ครับมาดูลอบ บางคนเขาถามว่าลอบมันทำงานยังไงใช่ไหมว่าปลามันเข้าทางไหน นี่ปลามันเข้าทางนี้เลยเวลาปลามันมาเขาจะเอาวางเหยื่อวางข้างในเห็นป่ะเหยื่อก็จะเป็นพวกแบบปลาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ที่อยากจะให้เห็นคืออะไรรู้ป่ะลอบที่ตามันห่างมากเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าปลาที่เขาได้อะมันจะเป็นปลาน้ำหนักที่เขาเรียกว่า ขายได้พร้อมกินจะไม่ได้จับแบบลูกปลาก็คือแบบว่าลูกปลาหรือปลาที่มันไม่โตเต็มวัยก็จะรอดออกมาได้ไม่เป็นไรเข้าไปกินก็กลับออกมาได้อันนี้คือการประมงแบบยั่งยืนแล้วก็ไม่ได้ใช้อวนลากทำลายหน้าดินหรือทำลายอะไรก็คือใจเย็นๆค่อยๆใช้ แล้วบางคนเขาก็จะบอกว่าเนี่ยทำไมถึงปลาแบบอย่างเงี้ยประมงพื้นบ้านหรืออะไรพวกนี้ทำไมบางทีมันอาจจะแพงเพราะนี่ดูมันคือใช้หลายอย่างมากนะนี่ค่าเรือค่าคนค่าน้ำมัน เก็บมาสี่ห้ารอบได้ปลามา สิบตัวเอง ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่ามันใช้เวลาเยอะมากแล้วก็กว่าจะทำอิคิจิเมะสกิจิเมะอีกวิธีเก็บค่าน้ำโขงค่าน้ำแข็ง มันถึงได้ปลาที่คุณภาพดีมากซึ่งมันก็มันก็คุ้มกับที่เราจ่ายไปนะครับผมนี่ก็คืออยากมาให้ดูวิถีชีวิตของพี่ๆชาวประมงจริงๆที่เขา ตั้งใจทำปลาดีให้เราทานนะครับผมแล้วนี่ก็ พามารู้จักแล้วกันว่าการประมงแบบ ยั่งยืนเนาะ แบบ craftsmanship เขาทำกันยังไง นี่นะครับก็ จบทริปเรือขึ้นฝั่งเรียบร้อยนะครับก็ได้ปลามาเยอะแล้วเห็นเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ง่ายเลยเนาะในการไปหาปลาแต่ละตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นโดยแบบที่เป็นแบบเนี่ยแบบประมงแบบยั่งยืน sustainable เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับผมเลิกต่อราคาเขาแล้วนะครับผม ได้ยากเหลือเกิน <laughs> กว่าจะได้วันนี้ได้มาสิบกว่าตัวเองอ่ะใช่ไหมคือแบบว่าเขาใช้ชีวิตแบบโอ้โหสมบุกสมบันกันมากเลยพี่ๆชาวประมงนั้นแบบ เราต้องแบบ appreciate แบบว่าสิ่งที่เราได้มาเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้พอเราได้มาเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเอาปลาที่ได้มาเนี้ยเดี๋ยวสอนทำอะไรนิดๆหน่อยๆเล่นๆสนุกๆแล้วกันเดี๋ยวขอร้านเขาเดี๋ยวขอร้านเชฟแบ็คทำนะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรดี วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Cash and Co นะครับอยู่ที่ท่าเรือทับละมุพังงาก็ไหนๆไปจับปลาเนาะเราก็ต้องมาแบ่งปันเก็บความรู้กันนิดนึงว่ามีอะไรบ้างในการทำปลาอย่างแรกก่อนเคยได้ยินคำว่า ปลา dry age ป่ะ dry age คืออะไรก็คือการแขวนไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็ให้โปรตีนในตัวเนื้อปลาของมันเองเนี่ย ค่อยๆสลายลงเพื่อจะมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นรู้ไหมครับว่าไหนปลาสดอันไหนปลาเอจปลาอันเดียวกันเลยเนี่ยหัวเสียมครับวันนี้ความต่างมันคืออะไรจะเห็นสีที่ต่างกันชัดเจนเห็นไหมอันนี้เอจมาประมาณน่าจะสาม สาม สี่วันนะปลาเนื้อขาวเนี่ยหัวเสียมเนี่ยสามสี่วันเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังอร่อย นานกว่านี้ เดี๋ยวจะเน่า <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าเอจนานเกินนะมันก็จะมีกลิ่นของปลาของมันด้วยมันดูเลยเห็นไหมดูเนื้อคือคนละสีเลยอันนี้ยังมีแบบเขาเรียกว่าชมพูละเลื่ออยู่เห็นป่ะอันนี้เริ่มขาวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสดจะมีความชมพูละเลื่อยังมีเขาเรียกว่ามี มีน้ำอยู่มากเห็นไหม เห็นไหม แต่ดูนี้เทียบกันอันนี้ คืออันที่เอจเห็นไหม น้ำมันแห้งถูกป่ะแต่ว่าในความแห้งเนี่ยยังความชุ่มชื้นอยู่เพราะว่ามันเอจมันยังถูกต้องการเอจปลาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแบบศูนย์ถึงหนึ่งองศากำลังดีวันนี้หัวเสียม ที่เราไปจับมา ทำไมต้องอิคิชิเมะใช่ไหม ดูเนื้ออย่างงี้จะไม่เห็น ว่ามีแบบ เลือด แตกแทรกนี่คือเหตุผลว่าทำไมอ่ะ คนญี่ปุ่นเชฟญี่ปุ่นเขาต้องบอกปลาเขาต้องอิคิจิเมะปลาต้องมาจากญี่ปุ่นชาวประมงชาวญี่ปุ่นเขาถึงใช้เวลากับมันเพราะเนี่ย เห็นไหมปลาขาวเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าเทียบกันของไทยก็อาจจะไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นเยอะอาจจะมีไขมันที่น้อยกว่าแต่ถ้าทำอย่างถูกต้อง มันก็คุณภาพดีแบบที่นี่เห็นไหมนี่ของตายอ่ะ นี่ นี่ครับอันนี้เลยแถวนี้นี่ด้านขวาของผมเป็นปลาหัวเสี้ยมที่เอชมา สามสี่ วันแล้วแล้วมาดูด้านซ้ายอันนี้คือน้องหัวเสี้ยมที่เราไปจับกันมาวันนี้ความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วคนก็อาจจะถามว่าทำไมแล้วมันรสชาติต่างยังไงแล้วทำไมต้องเอจแล้วกินแล้วมันอร่อยกว่าไหมพูดไปก็ไม่เชื่อเดี๋ยวกินให้ดู ต้องบอกเลยว่า นี่คือรสชาติ ของปลาสด ที่แม่งดีมากๆรสชาติตอนนี้จะมีรสชาติของปลาแต่ว่ายังไม่ได้รสชาติรุนแรงแล้วเราลองมาดูกันว่าที่ผมบอกว่ามันมีอูมามิเพิ่มขึ้นจริงไหมหรือ texture มันต่างกันยังไงอะ รสชาติมันเต็มปากเต็มคำแล้วเนื้อมันจะมีแบบความเด้งของมันนิดนึงที่มัน firm ขึ้นมานิดนึงและนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นเวลาเอชปลาเพราะว่าน้ำในเนื้อปลามันดึงออกไปเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือตัวที่เป็นแบบเนื้อเนื้อแล้วแล้วมันก็จะได้ texture ของเนื้อที่ดีขึ้นและที่สำคัญมันดึงรสชาติของปลาออกมารสชาติของปลาไม่ใช่ความคาวนะแต่คือรสชาติของปลาถ้าบางคนก็อาจจะแบบถ้าคนไม่ชอบกินปลาเอ้ย มันมีความคาวนิดนึงมันไม่ใช่ความคาวมันคือรสชาติของปลาจริงๆคาวคือเหม็นอย่างนี้ถูกไหม อันนี้คือรสชาติของตัวเนื้อปลาเขามันเข้มข้นขึ้นแล้วผมว่าความอูมามิหรือว่าแบบรสชาติที่หกเนี่ยมันเยอะขึ้น นี่ก็คืออธิบายสั้นๆแล้วกันนะว่า ความแตกต่างของปลาเอชกับไม่เอชมันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดอยากกินปลาเอชจะกินที่ไหนใช่ไหมอ่าถามอีกกินที่ร้านผมครับ เชิญที่ลาโวยนะครับซอยหลังสวนนะครับผมชั้น บี หนึ่ง นะฮะมาลองกินกันได้ว่าต่างกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟใหม่กับเชฟใหญ่ทำให้ดูแต่ถ้าใครแวะลงมาพังงาจะมาดำน้ำไปเที่ยวซิมิลันอะไรเงี้ยก็แวะที่ท่าเรือมากินที่ Cash and Go ได้เหมือนกันเพราะเขาก็มีปลาเอชเหมือนกันครับปลาไทยที่ดีๆมีเยอะมากมายในท้องทะเลช่วยสนับสนุนชาวประมงพื้นบ้าน ที่เขาทำด้วยใจรักในอาชีพเขารักในทะเลไทยของเรา ไม่ทำลายท้องทะเลของเราแล้วเราจะได้กินปลาที่สดที่ใหม่ ที่อร่อย และที่สำคัญคือเราเก็บรักษาทะเลไว้ให้ลูกหลานเราต่อไปนะครับผม สอนวิธีแล่ปลาแบบง่ายๆที่บ้านคุณต้องรู้สึกถึงกระดูกข้างล่างเห็นปะให้รู้สึกมีดมันอยู่ติดกระดูกตลอดเวลา เพราะเราปาดไปกับกระดูกเห็นได้ยินเสียงไหมพอแล่ออกมาแล้วตรงนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่าพินโบนเนาะก็ถ้าใครมีเนี่ยไม่แหนบอย่างเงี้ย ถ้าดึงถ้าผ่ามาดีเนี่ยก็จะเห็นว่าเนื้อมันติดกระดูกเลยไม่เสียเนื้อเยอะอย่างเงี้ยเอาไปทำได้อร่อยมากแล้วก็ทำเองง่ายๆได้ที่บ้าน